เดี๋ยวเราไปจ่ายตังค์กันนะ
M100 กับเบอร์ดี้นะ M100 กับเบอร์ดี้นะพี่สันนะ
อันนี้อะไรพี่
ไม่ใช่รีโพกับสปอนเซอร์หรอ ไม่ใช่รีโพกับสปอนเซอร์หรอ
เข้าจังหวัด
ข้าว38 บาทค่ะ
เห็นติดป้ายไว้40
เอา40
นะครับ ไม่ต้องทอนเดี๋ยวผมจะเดินไปดูของท้ายรถเตรียมของ
Walk in เข้าไปที่ตลาด
<laughs>
โอ้เราเป็นหนี
อากาศมันร้อนนะครับ
มาม่ากับเอสเขียว
คือเราถ่ายนานไม่ค่อยได้นะครับเพราะว่าอากาศร้อนแดดส่องเลนกล้องเฉพาะกล้องนี้ก็ความละเอียด 4K นะฮะมันก็ยิ่งร้อนเข้าไปใหญ่นะครับ เดี๋ยวเราดูของนะครับที่เตรียมมาทำคอนเทนต์วันนี้นะ ก็จะมีนี่เลยครับเอานะไม่เกี่ยว
เอาปลั๊กไฟมาทำคอนเทนต์
มีแก๊ส ถังแก๊สนะฮะเพราะว่าเราเดี๋ยวเราจะนึ่งข้าวนะครับ นี่นะฮะติบข้าวหวด
อันนี้อะไรจะ
หม้อนึ่ง
วงไฮโลใช่ไหม
<laughs> ไม่ใช่ไฮโลเดี๋ยวงานเข้าอันนี้ก็ติบข้าวครับ
อ๋อติดข้าว
นะ ก็มีกระเป๋าเครื่องปรุงนะฮะ ก็เลยเดี๋ยวเราเดินไปเข้าตลาดนะครับ นี่เครื่องปรุงอุปกรณ์นะครับ สินค้า ก็บางอย่างก็จะซื้อในตลาดนะครับ อย่างเครื่องปรุงนี่ก็ซื้อร้านนุช จะเป็นพวกชูรสรสดีอย่างนี้นะครับ นี่เราซื้อมาแล้วเราก็แพ็คมาแล้ว มีลูกมีเตอร์ด้วยมีข้าวนะครับ
แล้วเต็นท์ มีกางเต็นท์ไหมครับ
อ๋อเดินไม่ได้มาเอาแต่เก้าอี้กับโต๊ะมาครับ โอเคอ่ะคนนี้ ไหวไหม เดี๋ยวผมจะพาเดินไป หน้าตลาดนะครับ ก็มันจะมีอยู่บางอย่างนะที่เป็น หม้อนึ่งครับจะมีร้านขายอยู่ นะครับซอยคุณต้อมนี่นะฮะซอยกลางนะครับ นะครับ แดดมันร้อนเนาะ นี่นะซอยนี้นะครับ จะเป็นมันจะมีร้านอยู่ท้ายซอยนะครับเป็นขายอุปกรณ์เครื่องครัวนะครับเครื่องครัว แล้วก็จะมีหม้อนึ่งด้วยนะครับอยู่ข้างในนะฮะ ซอยนี้จะเป็นซอย2นะครับซอยกลางนะครับเดี๋ยวเราไปดูร้านเขาสักหน่อยรีบเดินเลย โอ้เนื้อลวกจิ้ม อันนี้เดี๋ยววันหลังจะทำเมนูไอ้แกงป่าครับแกงปลาย่างครับเดี๋ยวซื้อร้านนี้ได้นะเบียร์ปลาร้าครับ <laughs> ไอ้บนทำเยอะบนอีกบอกผมจะได้กลับบ้าน นี่นะครับ ก็จะเป็นหม้อนะเห็นไหมหม้อนึ่งนะครับเดี๋ยวกล้องไปเลยนะครับ คือร้านนี้จะขายพวกของใช้ที่เป็นเครื่องครัวนะครับเครื่องครัว นี่นะฮะเดี๋ยววางกระเป๋ากัน นี่จะมีหม้ออย่างนี้นะครับ เนี่ยคือเราใช้นึ่งข้าวนะครับหม้อนึ่งอันนี้ผมก็เตรียมมาละนะฮะ นะครับก็จะมีหลายเบอร์นะครับ ก็ถ้าจะซื้อนี่ก็มาซื้อร้านนี้ได้นะครับ มีกาด้วยนะฮะ นะครับ อย่างสมมติเป็นอุปกรณ์ย่างนะครับจะอยู่ทางนู้นนะครับ นี่ นะครับ สินค้าก็จะประมาณนี้นะครับแล้วก็จะเป็น เครื่องพลาสติกนะฮะพลาสติกเป็นตะกร้าตะแกรงแปรงซักผ้าถังขยะนะครับแล้วก็เป็นของใช้ทั่วไปนะฮะ อย่างนี้นะครับเป็นลิควิดก็ดีปากกาก็ดีนะครับคัตเตอร์บัตรปั่นหูนะครับน้ำยาล้างจานพวกนี้นะครับ สินค้าก็จะประมาณนี้ร้านนี้นะฮะถ้าก็คืออยู่ซอยกลางนะครับพอลูกค้าเดินเข้ามาเนี่ยก็เดินมาสุดซอยเลยนะครับอยู่ขวามือนะครับ ก็จะมีวันอังคารก็จะเป็นอีกร้านหนึ่งนะฮะคนละร้านนะครับเจ้านี้มาจากด่านซ้ายใช่ไหมพี่ มาจากด่านซ้ายนะครับ ก็จะขายนี่นะฮะตะหลิวทัพพีนะครับเป็นอุปกรณ์เครื่องครัวนะฮะแล้วก็ของใช้ทั่วไปแล้วก็จะเป็น gift shop นะครับ gift shop สำหรับคุณผู้หญิงนะฮะ ก็สินค้ามีเยอะนะครับแล้วก็ทัพพีอย่างนี้นะฮะนะครับ กระดาษทิชชู่อย่างเงี้ยนะฮะก็ไม่แพงนะครับราคาก็ ไม่แพงถือว่าไม่แพงเลยนะอันนี้ห่อละ65 บาทนะครับมี5ห่ออย่างนี้นะฮะเฉลี่ยแล้วก็ ไม่ถึง20 บาทนะครับ ถ้า20 บาทก็100นะฮะอันนี้ตกแค่10 กว่าบาทนะครับ มีหลายอย่างนะฮะ แต่ว่าสินค้าบางตัวก็จะไม่ได้เอามาเยอะเพราะว่ามันจะมีร้านที่ขายซุปเปอร์ด้วยอะไรด้วยเขาก็จะเอาเฉพาะ ของใช้นะครับเป็นของใช้เป็นหลักเป็นแก้วอย่างนี้นะฮะนะครับ นี่แก้ว นะครับ แก้วสเตนเลสนะครับแก้วกาแฟนะฮะอย่างนี้นะครับ สินค้าก็จะประมาณนี้เลยนะฮะแล้วก็เป็น gift shop นะครับ gift shop ช้อนอย่างนี้นะครับอันนี้แม่ค้านะครับเดี๋ยว พี่ฝากเบอร์โทรหน่อยครับเบอร์อะไรครับ
0876330572 จ้า
พี่อะไรนะครับ
พี่ล่าจ้ะ
พี่ลาเบอร์อีกรอบครับ
0876330572 จ้า
นะครับ
ขอบคุณนะคะ
พี่ล่านะครับพี่ล่าจะจำหน่ายเครื่องครัวนะครับแล้วก็เป็นเครื่องมือช่างด้วยก็มีนะครับก็คือจะเป็นอุปกรณ์ใช้ในครัวบ้านครัวเรือนนะครับแต่ว่าจะเน้นไปทางอุปกรณ์ใช้งานนะครับอย่างตะกร้าตะแกรงแปรงซักผ้านะครับหม้อนึ่งหม้อซึ้งกระทะอย่างเงี้ยนะครับกระทะก็มีนะครับเนี่ยกระทะถาดนะครับนะเต็มหมดเลยนะฮะ แล้วก็เป็นกระปุกกระป๋องนะกระกล่องใส่น้ำนะครับมีเก้าอี้นะฮะแต่ว่าก็จะไม่ได้เน้นชิ้นใหญ่มากเพราะว่าจะเต็มรถนะครับสินค้าพวกนี้จะถ้าใหญ่มากก็จะเก็บยากนะครับ ก็ฝากไว้นะครับร้านนี้นะฮะพี่อะไรนะลืมชื่อ
พี่ล่าค่ะ
พี่ล่านะครับพี่ล่าเครื่องครัวนะฮะเครื่องครัวอุปโภคบริโภคนะครับนะฮะ ก็มาใช้บริการได้นะครับเจอกับพี่ล่านี่ทุกวัน ศุกร์นะฮะที่สามแยกกกทอนนะครับแล้วพบกันนะครับ ข้าวเหนียวนะครับ อันนี้ปริมาณ ประมาณ1 ลิตรเนาะ1 ลิตร ทีนี้เราใส่ประมาณครึ่งถุงนะครับ ครึ่งถุงนะฮะแล้วก็ใส่น้ำ นี้ใส่ให้ท่วม ไม่ใช่ท่วมหลังฝ่ามือนะครับสูงกว่านั้นสักหน่อยเพราะว่าแช่น้ำมันจะยุบนะครับ ปกติข้าวเหนียวนะครับ จะแช่อยู่ที่10 ชั่วโมงนะแต่อันนี้ไม่น่าจะถึงแล้วครับ น่าจะเหลือ3 ชั่วโมง <laughs> ไม่เป็นไรครับ แต่จริงๆเราสามารถ
แช่
นึ่งไปสักพักนะประมาณ10 นาทีเนี่ยเราเอาน้ำหยอดบนข้าวเลยก็ได้นะฮะนะครับให้มันนิ่มครับ มันแช่นะครับ ใส่สักหน่อยนะครับ
แช่ไว้ประมาณ10 ชั่วโมงโอ้โห
จริงๆต้อง10 ชั่วโมง
แต่วันนี้มีรายการท้องอื่นเนี่ย
คือจริงๆแล้วมันก็คนที่นึ่งข้าวเหนียวเนี่ยเขาจะแช่ช่วงหัวค่ำนะครับพอเช้ามาเขาก็มาหุงได้นึ่งได้นะฮะ
แล้ว
อันนี้เราแช่ทิ้งไว้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวไปเก็บตังค์กลับมาค่อยมา
เราใช้น้ำร้อนแช่ได้ไหมครับ
น้ำร้อนไม่ได้ครับก็เป็นน้ำปกตินะฮะอุณหภูมิปกติเลยนะครับ อันนี้แช่แล้วเราก็ไปซาวน้ำออกนะปกติเราต้องล้างให้สะอาดนะครับแต่อันนี้เราอยู่ outdoor มันจะลำบาก คือ น้ำไม่ค่อยมีนะน้ำกับน้ำขวดอันนี้ยืมเข้ามานะครับยืมร้านผลไม้เข้ามานะครับจริงๆต้องล้างดีๆนะซาวล้างดีๆครับนะครับ เหตุผลที่ล้างก็คือเหมือนข้าวมันจะขาวนะเวลาหุงออกมามันจะสวยนะครับ แต่อันนี้เราประหยัดน้ำนะครับก็ได้เหมือนกันนะฮะ10 ชั่วโมงนะครับรอไว้10 ชั่วโมงนะ แต่เราน่าจะเหลือแค่3เดี๋ยวเรามานึ่งข้าวเหนียวกันก่อนนะครับนี่นะฮะ หลังจากที่แช่ไว้ประมาณ10 ชั่วโมงนะครับ10 ชั่วโมงที่แช่ได้2 ชั่วโมง ก็มีหวดนะครับอุปกรณ์นะหม้อนึ่งข้าวอยู่นี่นะครับ
น้ำใส่
อันนี้น้ำอะไร
น้ำเปล่าทั้งนั้นน้ำใช้ได้ทั้งนั้นนะครับ
เนี่ยในถังนี้ก็มี
ฝากตะกร้อถือหน่อย <laughs> เดี๋ยวน้ำก่อนนะครับ
นมไอ้เอ็กต้าบอกนึง
ก็จะลำบากหน่อยนะครับเพราะว่าสถานที่ไม่เอื้ออำนวยนะ ฝากถือหน่อยนะครับ
ข้าวเหนียวครับ
ให้ถือครับ
อ้าวไม่ให้ถ่าย
จะเอาน้ำใส่ นี่นะครับเอาน้ำใส่ถัง
หนึ่งขวด บุญ
น้ำประมาณลิตรครึ่งนะครับ แล้วก็ตั้งไว้เลย
เอาไปเอาตะแกรงวางดิ
แกงอยู่ไหนก็ไม่รู้
เออเก่งตะแกรงอยู่ไหน เอาตะแกรงวางดิ
ตั้งนะครับ มา
ตะแกรงรองแล้ว
อันนี้ตั้งไว้ประมาณ10 นาทีหรือ15 นาทีนะครับแล้วเราก็กลับข้าวนะครับ
มีฝาปิดไปแล้วทีเนี้ย ทำการนึ่งข้าวเหนียวแล้วนะ
อันนี้นึ่งข้าวเหนียวนะครับ เรามี นี่นะติบข้าวนะครับติบข้าวน่าจะใหญ่กว่าข้าวเหนียวไปแล้วแหละ นะครับเดี๋ยวรอนะครับคราวนี้
แล้วนี้เราไม่ต้องปิดฝานะครับ
ช่วง เดี๋ยวเราเอานี่ก็ปิดก็ได้ครับ นี่นะครับ นี่ได้เหมือนกันครับ จริงๆเราจะปิดก็ได้ไม่ปิดก็ได้นะฮะแต่ว่าปิดข้าวข้างบนมันจะสุกแต่ว่ายังไงเราก็ต้องกลับข้าวอยู่แล้ว เป็น เตาแก๊สนะครับ
โอ้
เตาแก๊ส เราต้องใส่แก๊สนะครับเป็นแก๊สกระป๋องนะครับอันนี้สำหรับปิกนิกนะครับ
กระป๋องนึงใช้ได้นานปานใดครับ
ก็ ไม่นานมากก็น่าจะทำกับข้าวสุกพอดีนะครับก็คือได้หม้อนึงแหละนะครับแต่อาจจะต้องเติมกระป๋อง2เพราะว่าการดื่มกินของเรานี่ไม่ธรรมดานะครับเวลานี่คำนวณไม่ได้เลยทีเดียว ยืดเยื้อนะฮะ นี่นะครับใส่กระป๋องนะครับ ล็อกนะฮะ อุ้ยไม่ตรง นี่นะครับได้ละนะครับ นะฮะ เห็นไอไหมครับ
เป็นเนี้ย
ครับ อ๋อ ครับจริงๆอันนี้ผมจะเอามา สำหรับนึ่งข้าวเหนียว เพราะว่ามันจะไฟมันจะเร่งได้นะเพราะว่าถ้าเป็นถ่านเนี่ยเราคำนวณเวลาไม่ได้นะครับ แล้วก็นึ่งข้าวเหนียวไว้ เดี๋ยวเราย้ายนี่มา โอ้ไม่ร้อนเหมือนกันแป๊บเดียวร้อนเลยนะครับ นี่ก็จะกะเวลาประมาณ15 นาทีนะครับเดี๋ยวเรามาดูข้าวทีเรากลับได้เราก็กลับนะครับ อันนี้ก็ นี่นะครับได้ที่แล้วนะ10 นาทีนะครับ ก็คือวิธีการนะครับคือเราต้องกลับนะครับ นี่ครับข้าวนี่นะครับ นะฮะ
มืออาชีพ
แต่ว่าอันนี้มันเสียตรงที่ว่าข้าวมันไม่แช่ไม่นานนะครับเราก็คนซะหน่อย คนแล้วก็เอาน้ำหยอดซะหน่อยนะครับ
แต่อันนี้ไม่ได้เก่งแต่เรื่องตลาด
นะครับ
ไม่น่าเชื่อนึ่งข้าวเป็น
เยอะเลย อันนี้ชมหรือเปล่า
จริงๆถ้าเราแช่ข้าวได้ตามเวลานะครับมันจะนิ่มไม่ต้องใส่น้ำนะครับ แล้วส่วนใหญ่เขาจะเอาข้าวเย็นโปะข้างบนนะครับเพื่อให้ข้าวมันระอุ แต่เราไม่มีข้าวเย็นนะครับ แล้วก็ปิดฝาไว้เหมือนเดิม รออีก10 นาทีครับ สุกแล้วนะครับข้าวเหนียวเรานะครับ
สุกแล้วทีเนี้ย
สุกแล้วครับปิดแก๊สนะครับ เรียบร้อยนะครับ
นี่ข้าวเหนียว
นี่นะฮะข้าวเหนียวนะครับ เขาปกติเขาจะมีเขาเรียกโบมนะครับหรือไม่ก็กระด้งเอาไว้คน เพื่อที่จะให้ข้าวมันแน่นเวลาปั้นมันจะไม่ยุ่ย แต่เราไม่มีนะครับเราก็คนในหวด นี่นะครับ อันนี้ทำให้พ่อค้าไก่เหนียวดูนะครับเผื่อเขาจะมีข้าวเหนียวขาย นี่เราซื้อมานี่20 บาทนี่ขายได้คิดว่าขายได้เท่าไหร่ครับ
ห่อละ10 บาทนะเดี๋ยวนี้
แล้วนี่ดูดิ
โอ้โห
ข้าวเหนียวที่ขายนี่กำไรนะครับกำไรล้วนๆใส่นะครับ เพื่อให้มันแน่นนะครับเดี๋ยวเราปิดฝา
อันนี้เขาเรียกอะไรครับ
หวดไอ้กระติบเข่าครับกระติบเข่า
อันนี้ขยาวให้รู้แล้ว
พร้อมแล้วครับนี่นะครับข้าวเหนียวเราเสร็จแล้วนะฮะ
แล้วพบกันนะครับ